สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะน้องริมาก็จะมารีวิวสิ่งนี้นะคะ ชื่อของเล่นชื่ออะไรเหรอคะคุณพ่อ
ชื่อว่า ทรี ดี Instant Sticky Art ครับ
ค่ะ คุณพ่อคะ
ขา
หนูอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร หนูขอแกะเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไปแกะกัน
ค่ะ อืม
อ๋อ
อืม
ไหนดูซิดูซิข้างในมีอะไรกันบ้าง
เล ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ช่วยกันช่วยกัน นี่
ว้าว
ว้าว เยอะแยะเลย
วิ
นี่นะครับ ในกล่องก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ เป็นสมุดมีลวดลายลายเส้นให้นะครับ หลายๆรูปแบบ รูปการ์ตูน รูปขนม รูปสัตว์ต่างๆ นะครับ มีถุงพลาสติก นี่ สองถุง มีคลิปหนีบกระดาษ นะคะ แล้วมีอะไรอีกลูก
แล้วก็มีสีพลาสติกออกมานะคะ
ค่ะ มีสีต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แรกสุดก็จะเป็น liner สีดำนะครับเอาไว้ตัดเส้นขอบ
ไลเนอร์สีดำ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นสี เอาไว้เติมต่างๆ
สี color
เขาให้มาทั้งหมด แปด สีนะครับ
ห้า
อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือเอาไว้ช่วยเกลี่ยสีนะครับ นี่นี่ก็ทั้งหมดที่มีอยู่ในกล่องนะครับ
วิธีการทำทำยังไงเหรอคะคุณพ่อ
ค่ะ มาเดี๋ยวพ่อสอนนะคะ
ค่ะ
แรกสุดเราก็ต้องเอาลายเส้นที่เขาให้มาเนี่ยสอดเข้าไปในถุงพลาสติกก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่
อืม
ค่อยๆสอดเข้าไป อ่า แบบนี้ แล้วรีดให้เรียบ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณพ่อจะทำตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แรกสุดเราต้องใช้ตัวนี้ค่ะ liner สีดำ ซึ่ง liner ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเปิดฝาใช้ได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเขย่า ไม่ต้องคนนะครับ แล้วก็จะแห้งภายในหนึ่งชั่วโมง มา เดี๋ยวเริ่มเลย เดี๋ยวพ่อจะทำตัวแรกให้หนูดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปน้องลิมานะคะจะบีบ
อ่า
ค่ะ
แล้วเอาเลยลูก
ค่ะเอาเลย
ลองดูไม่สวยไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องซีเรียส
ค่ะ
ค่อยฝึกทำดูนะคะ อืมนั่นละเก่งมาก
แม่ถ่ายให้เพื่อนๆดู
ใครทำได้บ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องริมาด้วยนะคะ
อาจจะเหมาะกับเด็กโตสักหน่อยลูก นะสักประมาณหกขวบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สามสี่ขวบอาจจะยังมือไม่ค่อยนิ่งด้วยไง
ครับ ถ้าเด็กโตสักหน่อยก็จะควบคุมน้ำหนักมือได้ดี ลากเส้นสวยๆ
อืมเก่งเก่งใช้ได้ลูก
มันจะแบบว่าทำขอบๆก่อนแล้วค่อยไปทำหน้าใน
นี่แหละให้ผู้ปกครองช่วยน้องๆเนาะเป็นกิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัว
ค่ะ
เด็กทำคนเดียวอาจจะเลอะเทอะได้ เวลาก่อนจะทำก็ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะเนาะ
ค่ะ
น้องลิมาก็ใส่ผ้ากันเปื้อนไว้
ค่ะ
เสื้อผ้าจะได้ไม่เลอะเทอะค่ะ
อืม ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอเค โอ้ เติมปากเติมตาซะหน่อย
ตอนนี้เป็นจุดที่
จุด
ปึ๊บ
จมูกแล้วก็ตา
โอเค
นี
อ้
่
อ่า
าว
อ่า
อย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับ
อ่า จุด
ซูมซูมหน่อย้
มันจะแห ง
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะวาดลายอื่นๆหลายๆตัวนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้ตัวขอบสีดำ
อืมเดี๋ยว
มันแห้ง
แห้ง
นะครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ได้
นี่นะคะทุกคนเส้นสีดำที่ เราบีบไว้นะคะ ก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนการบีบสีค่ะ
การลงสีกันนะคะ
เพื่อนๆจะบีบตามจินตนาการก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูตามแบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่ม
ไป
ลงมือทำกันเลยค่ะ
ลงมือทำกัน ลงสีกัน
ว้าวทุกคนดูกากเพชรค่ะ
นี่วิ่ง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 
เต็มไปหมดเลย
ตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวลายสีดำนะครับ
อ่า
แต่อันนี้ก็จะเป็นสีสันทั่วไป เหมือนเดิมครับ ตามคำแนะนำว่าไม่ต้องเขย่าหรือคนนะครับ แล้วสีตัวนี้จะแห้งภายใน สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า
น้องลิกมาก็ทำอยู่คุณพ่อทำแผ่นหนูนะ
ค่ะ
กำลังทำรูปอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำรูปมาโพนี่ค่ะ หนูจะทำเป็นเรนโบว์แดชนะคะ
โอเคค่ะ
พ่อคะขอสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สนุกไหมคะลูก
สนุกมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ถ้าสวยคอมเมนต์มาบอกน้องริมาได้นะคะ
สวยแน่นอนเลย
ชอบมากเลยตรงเนี้ย ชอบตรงผม
ผมเขาจะมีหลายสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรนโบว์แดชจะมีหลายสี อ่า สรุปนะคะ ไม่ต้องบีบเลยนะคะ แค่เรา อืม ทำเหมือนระบายสีน้ำนะคะ มันก็ออกมาเลยค่ะ
ใช่ ถ้าเราออกแบบแรงบีบเยอะๆอีกก็อาจจะพุ่งพรวดออกมาเลยใช่ไหมคะ
ปุ๊บ
ใช่ กลายเป็นสีละ
เบอะเออเออเออ
อ๋อน่ารักอ่ะ
ศิลปะ
<laughs>
มีซะหน่อย อ่า ตรงนี้ว่าใช้สีอื่น
ของเล่นชิ้นนี้นะครับก็มีประโยชน์มากครับ เหมาะสำหรับเด็กๆ หรือว่ากิจกรรมภายในครอบครัว ช่วยเป็นการฝึกสมาธิเด็ก ฝึกจินตนาการ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ฝึกหัดให้เด็กได้ทำกิจกรรมในยามว่าง ฝึกศิลปะครับ
อ่า นี่นะคะ คุณพ่อกับน้องริมาก็ บีบสี ลงครบทุกช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้แห้งสามชั่วโมงนะคะ แล้วเรากลับมาดูกันค่ะว่า มันจะเป็นอย่างไรค่ะ นี่นะคะ สีของเราที่เราบีบไว้นะคะ ก็แห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการแกะ ติด แก้วกับขวดโหลที่น้องริมาเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะมาช่วยกันนะคะ
ค่ะ
อ่าค่อยๆแกะนะคะ
ยิ้มอ่ะแกะจากตรงนี้
ได้ไหมเอ่ย
อารมณ์เหมือนแกะสติกเกอร์
ได้ไหมเอ่ย มาพ่อช่วย
อืมคงจะหนึบหนับมากเลย เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆน้องริมาพยายามแกะเองนะคะ แต่ว่าปรากฏว่ามันแกะยากมากค่ะ เพื่อนๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ
เราก็เริ่มจากค่อยๆแซะเบาๆนะครับที่ขอบจนหลุดออกมาจากแผ่นพลาสติก จากนั้นเราก็ใช้มือครับ ค่อยๆดึงออกช้าๆเบาๆนะครับ แกะออกมาระวังมันขาดด้วยนะครับ อ่าน้องมาเตรียมขวดโหลมาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆแปะลงไป
นี่นะคะทุกคนน้องริมาก็แกะติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะหนึ่งกล่องทำได้เยอะมากเลยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยครับกับราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กช่วงปิดเทอมพอดีเลยนะคะ
ค่ะ
แถมช่วงนี้โควิดระลอกที่สามก็กำลังระบาดอีกแล้ว
ใช
ค่ะเด็กยุคโควิดรอบสาม
่
ใช่ ถ้าใครยังไม่มีเหตุจำเป็นอะไรก็อย่าเพิ่งเดินทางออกข้างนอกบ้านเนาะ
ครับ
ค่ะ
หากิจกรรมของเล่นอะไรทำนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านกันก่อนเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากดูช่องน้องลิมาด้วยนะ
มาช่องยังไม่มา Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องลิมากับพ่อกับแม่ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากบ่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องริมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อื้อหืออร่อย อร่อย เยี่ยม
<laughs>
มันอร่อยตรงนี้แล้วเนาะ
อืม อร่อยตรงคนป้อนนี่แหละ
อืม
ฟินฟิน
ริมา
มีชื่อด้วยเหรอคะ
ค่ะ
นี่ เห็นไหมเห็นไหม ชื่อใครติด ชื่อใครติด
จุ๊บค่ะ
ชื่อน้องริมา